สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพิติก Study Plus นะคะน้องชื่ออะไรคะ
อยู่จังหวัดไหน
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทค่ะ
อ่าน้องนัทไปเรียนที่ไหนเอ่ย
ขอนแก่น
อ่าแคนเทอร์เบอรีซิดนีย์ค่ะ
อ่ะ
Canterbury ที่ซิดนีย์เนาะอันนี้น้องน้องนัทไปแบบ
อีหยัง
statement หรือ no statement คะ
No statement ค่ะ
อ๋อ โทษ
อ่าอันนี้น้องนัทรอวีซ่านานไหมคะ
ถือว่าหน้าเก่าประมาณ เอารถอะไรมา
อืม ถ้านับก็เจ็ดวันทำการค่ะ
เจ็ดวันทำการเองเร็วมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อันน้องนัทไปเรียนภาษาอังกฤษเนาะได้วีซ่านานไหมคะ
เอ่อวีซ่าแปดเดือนค่ะ
แปดเดือนนะคะค่ะสอบถามนิดนึงเกี่ยวกับการใช้บริการของทาง Study Plus น้องนัทรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ พี่ก็จะกลับบ้านพี่ก็ นั่งไปตุ๊กๆไปโชคชัยสี่ใช่ไหม
ก็ประทับใจแล้วก็
นั่งหนึ่งสี่ห้าไปหมอชิด
ใส่ใจคือพี่ๆเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยใส่ใจ
เนาะ เขาไม่มาเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วก็
เออไปด้วยกันเลย
ติดตาม เอ่อเรื่องเอกสารของเราอะไรเงี้ยค่ะก็
ค่ะ
ที่จริงจะจองเครื่องแต่ช่วงนี้
บริการดีมากค่ะประทับใจ
อืม
ช่วยเหลือ
มัน
ค่ะ
เต็มที่เลย
ไม่ทันแต่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็เลยไม่
ค่ะ
เอ่อมีอะไรอยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่เขาอ่าสนใจจะไปเรียนต่อต่างประเทศไหมคะ
มา นะรถทัวร์เดียวสามร้อยหกสิบไปกลับเจ็ดร้อย
ก็ถ้าถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ Study Plus ได้เลยนะคะพี่ๆน่ารักทุกคนค่ะ
บ่ายสองถึง
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะที่เลือก Study Plus ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ